อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 4-6 ลูกาบทที่ 24 ข้อที่ 36-53 ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 พฤษภาคม 2022 ครับ2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 4 เอลิชากับน้ำมันของหญิงม่าย ภรรยาของคนหนึ่งในพวกผู้เผยพระวจนะร้องทุกข์ต่อเอลิชาว่าผู้รับใช้ของท่านคือสามีของดิฉันเสียชีวิตแล้วและท่านทราบอยู่แล้วว่าผู้รับใช้ของท่านเกรงกลัวว่าพระยาเวห์แต่เจ้าหนี้ได้มาเพื่อจะเอาลูกสองคนของดิฉันไปเป็นทาสของเขา แล้วเอลียาตอบนางว่าบอกเราสิเราจะให้เราทำอะไรเธอมีอะไรอยู่ในบ้านบ้างนางตอบว่าสาวใช้ของท่านไม่มีอะไรในบ้านนอกจากน้ำมันขวดหนึ่งแล้วท่านกล่าวว่าเธอจงออกไปนอกบ้านขอยืมภาชนะเปล่าจากเพื่อนบ้านทุกคนอย่าเอามาน้อยแล้วจงเข้าบ้านปิดประตูขังตัวเองและลูกชายไว้แล้วเท น้ำมันใส่ภาชนะเหล่านี้ทั้งหมดเมื่อใบหนึ่งหนึ่งเต็มแล้วก็ตั้งไว้ต่างหากนางก็ไปจากท่านและปิดประตูขังตัวเองกับบุตรของนางไว้บุตรส่งภาชนะให้นางและนางก็เทน้ำมันเมื่อภาชนะเต็มหมดแล้วนางจึงบอกบุตรว่าเอาภาชนะอีกใบหนึ่งมาให้แม่แต่เขาตอบนางว่าไม่มีแล้วและน้ำมันก็หยุดไหล นางก็ไปเรียนให้คนของพระเจ้าทราบและ ท่านบอกว่า จงไปเอาน้ำมันและเอาเงินชำระหนี้ของเธอส่วนที่เหลือนั้นเธอกับลูกๆจงใช้เลี้ยงชีวิต เอลิชาชุบชีวิตลูกของหญิงชาวชูเนมวันหนึ่งเอลิชาผ่านไปยังเมืองชูเนมที่หญิงซึ่งหญิงมั่งมีคนหนึ่งอาศัยอยู่และนางได้ชวนท่านรับประทานอาหารฉะนั้นเมื่อท่านผ่านไปทางนั้นเมื่อไร ท่านก็แวะเข้าไปรับประทานอาหารที่นั่นและนางบอกสามีนางว่าดูสิ ดิฉันเห็นว่าชายคนนี้ที่เดินผ่านบ้านเราบ่อยๆนั้นเป็นคนบริสุทธิ์ของพระเจ้า ขอให้เราทำห้องเล็กให้บนดาดฟ้าสำหรับท่าน วางเตียงนอนโต๊ะเก้าอี้และตะเกียงไว้ให้ท่านเพื่อว่าท่านมาหาเราท่านจะได้ให้เขาเข้าไปพักในห้องนั้น วันหนึ่งท่านมาที่นั่นและแวะเข้าไปที่ห้องนั้นและนอนอยู่ที่นั่นท่านจึงบอกเกหาซีคนใช้ของท่านว่าไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มาเมื่อเขาเรียกนางนางก็มายืนอยู่ต่อหน้าท่าน ท่านจึงบอกเกหาซีว่าจงบอกนางว่า ดูสิเธอลำบากมากมายอย่างนี้เพื่อเราจะให้เราทำอะไรเพื่อเธอบ้างมีอะไรจะให้ทูลพระราชาเพื่อเธอหรือไม่หรือจะให้พูดอะไรกับ ผู้บัญชาการกองทัพนางตอบว่าดิฉันอยู่ในหมู่พี่น้องของดิฉันค่ะและท่านกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นจะให้ทำอะไรเพื่อนางเกหาซีตอบว่าแท้จริงนางไม่มีบุตรชายและสามี ของนางก็แก่แล้วท่านจึงบอกว่าไปเรียกนางมาและเมื่อเขาไปเรียกนางนางก็มายืนอยู่ที่ประตูท่านกล่าวว่าเมื่อถึงเวลานี้ในปีหน้าเธอจะได้อุ้มบุตรชายคนหนึ่ง และนางตอบว่าคนของพระเจ้าเจ้านายของดิฉันอย่าหลอกสาวใช้ของท่านเลยแต่หญิงนั้นก็ตั้งครรภ์และคลอดบุตรชายคนหนึ่งละเมื่อถึงเวลานั้นในปีมาตามที่เอลิชาบอกนาง เมื่อเด็กคนนั้นโตขึ้นวันหนึ่งเขาออกไปหาบิดาของเขาในหมู่บ้านคนเกี่ยวข้าวเขาบอกบิดาว่าโอ้หัวของฉันหัวของฉันบิดาจึงสั่งคนใช้ว่าอุ้มเขาไปหาแม่ เมื่อคนใช้อุ้มเขามาให้มารดาเด็กนั้นก็นั่งอยู่บนตักมารดาจนเที่ยงวันแล้วก็สิ้นชีวิตนางจึงอุ้ม เขาขึ้นไปวางไว้บนที่นอนของคนของพระเจ้าและปิดประตูเสียแล้วไปข้างนอกนางก็ไปเรียกสามีของนางกล่าวว่าขอส่งคนใช้คนหนึ่งกับลาตัวหนึ่งมาให้ฉันเพื่อฉันจะรีบไปหาคนของพระเจ้าและกลับมาอีก และเขาถามว่าวันนี้จะไปหาท่านทำไมมันไม่ใช่วันต้นเดือนหรือวันสะบาโตนางตอบว่าไม่เป็นไรแล้วนางผูกอานลาและสั่งคนใช้ว่าจงเร่งลาไปเร็วๆอย่าชะลอฝีเท้านอกจากฉันสั่ง แล้วนางก็ออกจากเดินทางแล้วมาถึงคนของพระเจ้าที่ภูเขาคาเมล เมื่อคนของพระเจ้าเห็นนางมาท่านก็พูดกับเกฮาซีคนใช้ของท่านว่าดูเนี่ยหญิงชาวชูเนมมาข้างโน้นจงรีบไปรับนางและถามท่านนางว่าเธอสบายดีหรือสามีของเธอสบายดีหรือเด็กสบายดีหรือนางตอบว่าสบายดีค่ะเมื่อนางมาพบคนของพระเจ้าที่ภูเขาแล้วนางก็เข้าไปกอดเท้าของท่าน เกฮาซีจึงเข้ามาจะจับนางออกไปแต่คนของพระเจ้ากล่าวว่าปล่อยนางเถอะเพราะนางมีความระทมขมขื่นและพระยาเวห์ทรงปิดเรื่องนี้ไว้จากเราไม่ทรงแจ้งให้เราทราบแล้วนางจึงเรียนว่าดิฉันขอลูกจากเจ้านายของดิฉันหรือดิฉันไปได้เรียนหรือว่าอย่าหลอกดิฉันเลย ท่านจึงสั่งเกฮาซีว่าคาดเอวของเจ้าแล้วเธอแล้วถือไม้เท้าของเราไว้ในมือของเจ้าแล้วไปเถอะ ถ้าเจ้าพบใครอย่าทักทายเขาและถ้าใครทักทายเจ้าก็อย่าตอบและจงวางไม้เท้าของเราบนหน้าของเด็กนั้นแล้วมารดาของเด็กนั้นเรียกว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่ และตัวท่านเองมีชีวิตอยู่แน่ฉันใดดิฉันจะไม่ไปจากท่านฉันนั้น ดังนั้นท่านจึงลุกขึ้นตามนางไปเกฮาซีได้ล่วงหน้าไปก่อนและวางไม้เท้าบนหน้าของเด็กนั้นแต่ไม่มีเสียงหรืออาการบ่งบอกว่ามีชีวิตเขาจึงกลับมาพบท่านและเรียนท่านว่าเด็กนั้นยังไม่ตื่น เมื่อเอลิชาเข้าบ้าน ท่านเห็นเด็กนอนตายอยู่บนที่นอนของท่านท่านจึงเข้าไปข้างในและปิดประตูอยู่กับเด็ก นั้น2 ต่อ 2และได้อธิษฐานต่อพระยาเวห์แล้วท่านขึ้นไปนอนกับทับเด็กให้ปากทับเด็กตาทับตาทับตาและมือทับมือ และท่านเหยียดตัวของท่านบนเขา เนื้อตัวของเด็กนั้นก็อุ่นขึ้นท่านก็ เดินไปมาในบ้านครั้งหนึ่งแล้วขึ้นไปเหยียดตัวของท่านบนเขาอีกเด็กนั้นก็จาม7 ครั้งและเด็กนั้นก็ลืมตาของตนแล้วท่านก็เรียกเกฮาซีมาสั่งว่าไปเรียกหญิงชาวชูเนมคนนี้มาเขาจึงไปเรียกนางและเมื่อนางมาถึงแล้วท่านกล่าวว่าจงอุ้มลูกของเธอขึ้นเถิดนางจึงเข้ามาทรุดตัวที่ เท้าของท่าน กราบลงถึงดินแล้วนางก็ก้มบุตรของนางขึ้นและออกไปข้างนอก เอลิชา ชำระหม้อต้มอาหารให้บริสุทธิ์เมื่อเอลิชากลับมาที่กิลกาลแผ่นดินเกิดกันดารอาหารและผู้เผยพระวจนะนั่งอยู่ต่อหน้าท่านท่านก็บอกคนใช้ของท่านว่าจงตั้งหม้อใบใหญ่และต้มอาหารให้พวกผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งออกไปเก็บผักที่ทุ่งนาและพบเถาวัลย์ ป่าเถาหนึ่งเขาเด็ดน้ำเต้ามาจากเถานั้นจนเต็มตักกลับมาหั่นใส่ในหม้อต้มอาหารโดยไม่ทราบว่าเป็นผลอะไร แล้วพวกเขาตัดออกให้คนเหล่านั้นกิน ขณะกำลังกินอาหารอยู่นั้นเขาร้องขึ้นว่าโอ้คนของพระเจ้ามีความตายอยู่ในหม้อนั้นและเขาก็กินกันต่อไปไม่ได้แต่ท่านสั่งว่าจงเอาแป้งมาและท่านก็ใส่แป้งลงในหม้อ และบอกว่าจงตักออกให้คนเหล่านั้นกินและไม่มีอันตรายอยู่ในหม้อนั้นเอลิชาเลี้ยงคน100 คนมีชายคนหนึ่งมาจากบาอัลชาลิชาเขานำของมาให้คนที่พระเจ้ามีขนมปังเป็นพืชผลแรกคือขนมบาเล่20 ก้อนและรวงข้าวใหม่ใส่กระสอบของเขามาและเอลิชากล่าวว่าจงให้คนเหล่านั้นกินแต่คนใช้ของท่านตอบว่าข้าพเจ้าจะตั้งอาหารเพียงเท่านี้ให้คน100 คนกินกันได้อย่างไรท่านจึงสั่งซ้ำว่าส่งให้คนเหล่านั้นกินเถิดเพราะพระยาเวห์ตรัส ดังนี้ว่าเขาทั้งหลายจะกินและยังเหลืออีกเขาจึงตั้งอาหารไว้ต่อหน้าเขาทั้งหลายพวกเขาได้กินและยังเหลืออยู่จริงตามพระวจนะของพระยาเวห์ 2 พงศ์กษัตริย์บทที่ 5 การรักษา นาอามานให้หายจากโรคเรื้อน นาอามานผู้บัญชาการกองทัพของพระราชาแห่งซีเรียเป็นคนสำคัญมากมายของพระราชาเป็นคนมีเกียรติ เพราะว่าพระยาเวห์ประทานชัยชนะแก่ซีเรียโดยเท่านั้นท่านเป็นนักรบกล้าหาญด้วยแต่ท่านเป็นโรคเรื้อน กองโจรโจมตีของคนซีเรียได้ออกไปและได้จับเด็กหญิงคนหนึ่งจากแผ่นดินอิสราเอลและเธอมารับใช้ภรรยาของ นาอามานเธอได้เรียน นายผู้หญิงของเธอว่าเพียงแค่นายผู้ชายไปอยู่กับผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในมัสเรียแล้วท่านจะได้รักษาโรคเรื้อนของเจ้านายเสียให้หาย นาอามานจึงไปทูลเจ้านายของท่านว่าสาวใช้จากแผ่นดินอิสราเอลพูดว่าอย่างนั้น พระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่าจงไปเถิดและ เราจะส่งสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลแล้วท่านก็ไปนำเงิน10 ตะลันทองคำ600 เชเคลและเสื้อเที่ยวงาน10 ชุดไปด้วยและท่านก็ นำสารไปยังพระราชาแห่งอิสราเอลมีใจความว่าเมื่อสารนี้มาถึงท่านขอท่านทราบด้วยว่าเราส่งนาอามานข้าราชการแห่งเรามายังท่านเพื่อให้ท่านรักษาเขาให้หายจากโรคเรื้อน เมื่อพระราชาแห่งอิสราเอลทรงอ่านสารนั้นแล้วก็ฉีกฉลองพระองค์ตรัสว่าเราเป็นพระเจ้าซึ่งจะให้ตายและให้มีชีวิตหรือชายคนนี้จึงส่งสารมาให้เรารักษาคนหนึ่งให้หายจากโรคเรื้อนคิดดูซิว่าเขาหาเรื่องทะเลาะกับเราอย่างไรแต่เมื่อเอลิชาคนของพระเจ้าได้ยิน ว่าพระราชาแห่งอิสราเอลฉีกฉลองพระองค์จึงใช้คนไปทูลพระราชาว่าทำไมฝ่าพระบาทจึงฉีกฉลองพระองค์ให้เขามาหาข้าพระบาทเถิดแล้วเขาจะรู้ว่ามีผู้เผยพระวจนะคนหนึ่งในอิสราเอล นามานจึงมาพร้อมกับบรรดาม้าและรถของท่านมาหยุดอยู่ที่ประตูของเอลีชา เอลีชาก็ส่ง สื่อสารมาเรียนท่านว่าจงไปชำระตัวในแม่น้ำจอร์แดน7 ครั้งและเนื้อของท่านจะกลับคืนอย่างเดิมและท่านจะสะอาดแต่นาอามานโกรธและไม่เสียไปเสีย บ่นว่าดูสิข้าคิดว่าเขาจะออกมาหาข้าแน่ๆและมายืนอยู่และออกมาพระนาม และออกพระนามของพระยาเวห์พระเจ้าของเขาแล้วโบกมือเหนือที่นั่นให้โรคเรื้อนหาย อาบานาและฟา ปาแม่น้ำเมืองดามัสกัสไม่ดีกว่าบรรดาลำน้ำแห่งอิสราเอลหรือข้าจะชำระตัวในแม่น้ำเหล่านั้นและจะ สะอาดไม่ได้หรือท่านจึงหันหลังไปเสียด้วยความเดือดดาลแต่พวกข้าราชการของท่านเข้ามาใกล้และทัดทานว่าบิดาของข้าพเจ้าถ้าผู้เผยพระวจนะจะสั่งให้ท่านทำในสิ่งใหญ่อย่างหนึ่งท่านจะ ไม่ทำหรือไม่ถ้าเช่นนั้นเมื่อผู้เผยพระวจนะสั่งท่านว่าจงไปล้าง และสะอาดเถิดท่านจึงควรจะทำสักเท่าไหร่ท่านจึงลงไปจุ่มตัว7 ครั้งในแม่น้ำจอร์แดนตามถ้อยคำของคนของพระเจ้าและเนื้อของท่านก็กลับคืนเป็นอย่างเนื้อของเด็กเล็กและท่านก็สะอาด แล้วท่านก็กลับมาหาคนของพระเจ้าทั้งตัวท่านและพรรคพวกของท่านและท่านมายืนอยู่ต่อหน้าเอลิชาและกล่าวว่าดูสิข้าพเจ้ารู้แล้วว่าไม่ว่าพระเจ้าอื่นใดไม่ว่าที่ไหนในโลกนอกจากในอิสราเอลเพราะฉะนั้นบัดนี้โปรดรับของกำนัลจากผู้รับใช้ของท่านเถิดแต่เอลิชาตอบว่าพระยาเวห์ผู้ซึ่งเราปฏิบัติทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดเราจะไม่รับรู้เลยฉันนั้นและท่านก็ได้คะยั้นคะยอ ให้รับไว้แต่เอลิชาปฏิเสธนามานจึงกล่าวว่าหากท่านไม่รับก็โปรดให้ดินที่ ล่อสองตัวจะบรรทุกให้ได้แก่ผู้รับใช้ของพระเถิด ของท่านเถิดเพราะตั้งแต่นี้ไปผู้รับใช้ของท่านจะ ไม่ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวหรือเครื่องสักการะบูชาแด่พระอื่นแต่จะถวายแด่พระยาเวห์เท่านั้นในเรื่องนี้ขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านคือเมื่อพระราชา นายของข้าพเจ้าเข้าไปในนิเวศของพระริมโมนเพื่อจะนมัสการที่นั่นและทรงพิงอยู่ที่มือของข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะต้องโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนเมื่อข้าพเจ้าโน้มตัวลงคำนับในนิเวศของพระริมโมนนั้นขอพระยาเวห์ทรงให้อภัยผู้รับใช้ของท่านในกรณีนี้ เอลิชาจึงตอบท่านว่าจงไปโดยสวัสดิภาพเถิดความโลภของเกฮาซี แต่เมื่อนาอามานออกไปได้ไม่ไกลนัก เกฮาซีคนใช้ของเอลิชาคนของพระเจ้าคิดว่าดูสินายของข้าไม่ยอมรับของจากมือของนาอามานคนซีเรียที่เขานำมา พระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดข้าจะวิ่งตามไปเอามาจากเขาบ้างฉันนั้น เกฮาซีจึงตามนาอามานไปและเมื่อนาอามานแลเห็นคนวิ่งตามท่านท่านก็ ลงจากรถรบต้อนรับเขาพูดอยู่ทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเขาตอบว่าเรียบร้อยดีนายข้าได้ใช้ข้ามาเรียนว่าชายหนุ่มสองคนในกลุ่มผู้เผยพระวจนะจากแดนเทือกเขา อีฟราอิมามาหาเราโปรดให้เงินพวกเขาสัก1 ตะลันและเสื้อเที่ยวงานสัก2 ชุดและนามานกล่าวว่าโปรดรับไป2 ตะลันเถิดท่านก็เชิญชวนเขาและเอาเงิน2 ตะลันใส่ในกระสอบผูกไว้ กับเสื้อเที่ยวงาน2 ตัวให้คนใช้2 คนแบกไปเขาก็แบกเดินขึ้นหน้าเกหาซีมาเมื่อเขาทั้งหลายมาถึงภูเขาเกหาซีก็รับมาจากมือของเขาเอาไปเก็บไว้ในบ้านและให้คนเหล่านั้นกลับเขาทั้งสองก็จากไปเกหาซีก็เข้าไปยืนอยู่ต่อหน้า นายของตนและเอลิชาถามเขาว่าเอฮาซีเจ้าไปไหนมาเขาตอบว่าผู้รับใช้ของท่านไม่ได้ไปไหนแต่ท่านกล่าวกับเขาว่าเมื่อชายคนนั้น มาจากรถรบต้อนรับเจ้านั้นจิตใจของเราไม่ได้ไปกับเจ้าหรือนี่เป็นเวลาควรที่จะจับเงินเสื้อผ้าสวนมะกอกและสวนองุ่นแกะและวัวและคนใช้ชายหญิงฉะนั้นโรคเรื้อนของ นามานจะติดอยู่กับเจ้าและเชื้อสายของเจ้าเป็นนิจขอให้ไปจากหน้าท่านและเป็นโรคเรื้อนขาวอย่างหิมะ2 พงศาสตร์บทที่ 6 การอัศจรรย์หัวขวานลอยน้ำ <coughs> พวกผู้เผยพระวจนะจะกล่าวกับเอลิชาว่าดูสิสถานที่พวกเราอยู่กับท่านนั้นก็เล็กเกินไปขอให้พวกเราไปที่แม่น้ำจอร์แดนต่างคนต่างเอาไม้ท่อนหนึ่งมาสร้างเป็นที่อาศัยที่นั่นและท่านตอบว่าไปเถอะแล้วคนหนึ่งกล่าวว่าขอท่านโปรดไว้ไปกับผู้รับใช้ของท่านด้วยและท่านก็ตอบ ว่าเราจะไปท่านก็ไปกับเขาทั้งหลายและเมื่อเขามาถึงแม่น้ำจอร์แดนเขาก็ตัด ต้นไม้ขณะที่คนหนึ่งกำลังโค่นต้นไม้อยู่หัวขวานของเขาตกไปในน้ำและเขาร้องขึ้นว่าแย่แล้วนายข้าขวานนั้นข้าขอยืมเขามาแล้ว คนของพระเจ้าถามว่าขวานนั้นตกที่ไหนเมื่อเขาชี้ที่ให้ท่านเห็นท่านก็ตัดไม้อันหนึ่งทิ้งลงไปที่นั่นทำให้ขวานเล็กนั้นลอยขึ้นมา และท่านบอกว่าหยิบขึ้นมาสิเขาก็เอื้อมมือไปหยิบขึ้นมา คนซีเรียพ่ายแพ้เอลิชาพระราชาแห่งซีเรียรบ กับอิสราเอลพระองค์ทรงปรึกษากับข้าราชการของพระองค์ว่าเราจะตั้งค่ายของเราที่นั่นแต่ คนของพระองค์ของพระเจ้าส่งข่าวไปยังพระราชาอิสราเอลว่าขอพระองค์ทรงระวังอย่าผ่านมาทางนั้นเพราะคนซีเรียกำลังยกไปที่นั่น และพระราชาแห่งอิสราเอลทรงใช้ให้ไปยังสถานที่ตั้งของคน พระเจ้าบอกท่านเคยเตือนพระองค์ดังนี้แหละพระองค์จึงทรงระวังตัวที่ให้ท่านไม่ใช่เพียงครั้งสองครั้ง พระทัยของพระราชาแห่งซีเรียก็เดือดดาลเพราะเรื่องนี้จึงทรงเรียกข้าราชการมาตรัสว่าพวกท่านจะไม่บอกเราหรือว่าคนไหนพวกเราที่อยู่ในฝ่ายพระราชาแห่งอิสราเอลข้าราชการคนหนึ่งขององค์ทูลว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทไม่มีใครพะยะค่ะแต่เอชาผู้เผยพระวจนะซึ่งอยู่ในอิสราเอลเขาได้ทูลถ้อยคำซึ่งพระองค์ตรัสในห้องบรรทมขององค์แก่พระราชาแห่งอิสราเอลพระราชาแห่งซีเรียจึงตรัสว่าจงไปหาดูว่าเขาอยู่ที่ไหนเพื่อเราจะใช้คนไปจับเขามามีคนทูลพระองค์ว่าดูสิเขาอยู่ใน โดธานพระองค์ทรงจึง ส่งม้ารถรบและกองทัพใหญ่ไปที่นั่นพวกเขาไปกันในเวลากลางคืนและล้อมเมืองนั้นไว้ เมื่อผู้รับใช้ของ คนของพระเจ้าตื่นขึ้นมาเช้าตรู่แล้วออกไปนี่เนี่ยกองทัพพร้อมกับม้าและรถรบก็ล้อมเมืองไว้และคนใช้นั้นบอกท่านว่าแย่แล้วนายข้าเราจะทำอย่างไรดีท่านตอบว่าอย่ากลัวเลยเพราะฝ่ายเรามีมากกว่าฝ่ายเขาและเอลิชาก็อธิษฐานว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของเขาเพื่อจะให้ได้เห็น และพระยาเวห์ทรงเปิดตาของชายหนุ่มคนนั้นและเขาก็มองและเห็นภูเขาเต็มไปด้วยม้าและรถรบเพลิงรอบเอลิชา และเมื่อคนซีเรียลงมา รบกับท่านเอลิชาก็อธิษฐานต่อพระยาเวห์ว่าขอทรงให้คนเหล่านี้ตาบอดพระองค์จึงทรงให้เขาทั้งหลายตาบอดไปตามคำอธิษฐานของเอลิชาและเอลิชาบอกคนเหล่านั้นว่าไม่ใช่ทางนี้และไม่ใช่เมืองนี้จงตามข้ามาและข้าจะพาไปยังคนนั้นซึ่งพวกท่านแสวงหาและท่านก็พาเขาไปกรุงสมาเรียต่อมาพอเข้าไปในกรุงสมาเรียเอลิชาก็ทูลว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงเปิดตาของคนเหล่านี้เพื่อเขาจะเห็นได้พระยาเวห์จึงทรงเปิดตาของพวกเขาและเขาเห็นและนี่เป็นนี่นะอยู่กลางกรุงสมาเรียแล้วเมื่อพระราชาแห่งอิสราเอล เห็นพวกเขาจึงตรัสกับเอลิชาว่าบิดาของเราจะให้เราฆ่าเขาเสียหรือ จะให้เราฆ่าเขาเสียหรือท่านตอบว่าขอฝ่าพระบาทอย่าทรงประหารเขาเลยฝ่าพระบาทไม่ได้จับคนพวกนี้มาด้วยดาบและธนู แล้วฝ่าพระบาทจะประหารพวกเขาหรือขอทรงจัดอาหารและน้ำให้เขารับประทานแล้วและดื่มและปล่อยให้เขาไป หาเจ้านายของเขาเถิดพระองค์จึงทรงจัดการเลี้ยงใหญ่ให้เขาและเมื่อเขาได้กินและดื่มแล้วก็ทรงปล่อยเขาไปและเขาทั้ง หลายก็ได้กลับไปหาเจ้านายของตนและพวกซีเรียไม่ได้ไปปล้นในแผ่นดินอิสราเอลอีกเลย เบนฮาดัดล้อมกรุงสมาเรียต่อมาภายหลังเบนฮาดัด พระราชาแห่งซีเรียทรงจัดกองทัพทั้งสิ้นของพระองค์แล้วได้เสด็จขึ้นไปล้อมกรุงสมาเรียมีการกันดารอาหารอย่างหนักในสมาเรียขณะเมื่อเขาล้อมอยู่จนหัวลาตัวหนึ่งเขาขายกันเป็นเงิน80เชเคล และแห้วครึ่งลิตรเป็นเงิน5เชเคลขณะที่พระราชาแห่งอิสราเอลทรงผ่านไปบนกำแพงมีผู้หญิงคนหนึ่งร้องทูลพระองค์ว่าข้าแต่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาทขอทรงช่วยเถิดพระองค์จึงตรัสว่าข้าพระยาเวห์ ไม่ทรงช่วยเจ้าเราจะเอาความช่วยเหลือจากที่ไหนมาให้เจ้าจากลานนวดข้าวหรือจากบ่อย่ำองุ่นหรือแต่พระราชาตรัสกับนางว่าเจ้ามีเรื่องอะไรนางทูลตอบว่าหญิงคนนั้นบอกข้าพระบาทว่าเอาลูกของเจ้ามาให้พวกเรากินวันนี้เถิด และพวกเราจะกินลูกของฉันวันพรุ่งนี้เราจึงต้มลูกของข้าพระบาทและกินและรุ่งขึ้นข้าพระบาท ก็พูดกับนางว่าเอาลูกของเจ้ามาเพื่อพวกเราจะกินกันและนางก็ซ่อนลูกของนางเสีย และเมื่อพระราชาทรงได้ยินถ้อยคำของหญิงนั้นพระองค์ก็ฉีกฉลองพระองค์พระองค์กำลังดำเนินอยู่บนกำแพงประชาชนก็มองเห็นพระองค์ ทรงฉลองพระองค์ผ้ากระสอบอยู่แนบเนื้อและพระองค์ตรัสว่าถ้าศีรษะของเอลีชาบุตรชาฟัตยังอยู่บนบ่าของเขาในวันนี้ก็ขอพระเจ้าทรงลงโทษเราและยิ่ง ยิ่งหนักกว่า แต่เอลิชานั้นอยู่ในบ้านของท่านและพวกผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้วยพระราชา ทรงใช้คนจากราชสำนักแต่คนที่ ผู้สื่อสารจะมาถึงเอลิชาก็พูดกับพวกผู้ใหญ่ว่าท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ว่าฆาตกรคนนี้ใช้คนมาเอาศีรษะของเราดูสิเมื่อผู้สื่อสารมา จงปิดประตูและยึดประตูให้แน่นกันเขาไว้เสียงของเท้าของนายของเขา เสียงเท้าของนายของเขาตามเขามาไม่ใช่หรือขณะที่ท่านยังพูดกับเขาทั้งหลายอยู่ดีสีพระราชาเสด็จมาหาท่านและตรัสว่าเหตุร้ายนี้มาจากพระยาเวห์ข้าพเจ้ารอคอยพระยาเวห์อีกทำไม อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบลูกาบทที่24ข้อที่36ถึง53ครับ การทรงปรากฏต่อพวกสาวกระหว่างพวกที่เขากำลังพูดเรื่องนี้อยู่พระองค์เสด็จมาและทรงยืนอยู่ท่ามกลางพวกเขาและตรัสกับเขาว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิดพวกเขาต่างตื่นตกใจหวาดกลัวคิดว่าเห็นผีพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายวุ่นวายใจทำไม <coughs> เพราะอะไรท่านจึงเกิดความคิดสงสัยขึ้นในใจ จงดูที่มือและเท้าของเราว่าเป็นเราเองจงคลำตัวเราดู เพราะว่าผีไม่มีเนื้อและกระดูกเหมือนอย่างที่พวกท่านเห็นว่าเรามีเมื่อตรัสอย่างนั้นแล้วพระองค์ทรงสำแดงพระหัตถ์และพระบาทให้เขาเห็น เมื่อพวกเขายังไม่ค่อยเชื่อเพราะเรื่องที่น่ายินดีอย่างนี้เหลือเชื่อและกำลังประหลาดใจอยู่นะพระองค์ตรัสถามพวกเขาว่าที่นี่มีอะไรกินบ้างไหมพวกเขาก็เอาปลา ย่างชิ้นหนึ่งมาให้พระองค์พระองค์ทรงรับมาเสวยต่อหน้าพวกเขาพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่านี่ เป็นถ้อยคำของเราซึ่งเราบอกไว้กับท่านทั้งหลายขณะที่กำลังอยู่กับท่านว่าบรรดาถ้อยคำที่เขียนไว้ในหมวดธรรมบัญญัติของโมเสส ในหมวดผู้เผยพระวจนะและในหมวดของสดุดีที่กล่าวถึงเรานั้นจำเป็นจะต้องสำเร็จแล้วพระองค์ทรงช่วยให้ใจของพวกเขา สว่างเพื่อจะได้เข้าใจพระคัมภีร์พระองค์ตรัสเขาว่ามีถ้อยคำเขียนไว้อย่างนั้นว่าพระคริสต์จะต้องทนทุกข์และเป็นขึ้นจากตายในวันที่3และจะต้องประกาศทั่วทุกประชาชาติในนามของพระองค์ซึ่งเรื่องการกลับใจใหม่เพื่อการยกบาปโดยเริ่มต้นที่กรุงเยรูซาเล็มพวกท่านเอง ก็พยายามถึงสิ่งเหล่านี้ นี่แน่เราจะส่งคนที่บิดาของเราส่งสัญญานั้นลงมาเหนือท่านแต่ท่านทั้งหลายจงคอยอยู่ในกรุงจนกว่าท่านจะสวมด้วยฤทธิ์เดชที่มาจากเบื้องบนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พระองค์ทรงพาพวกเขาออกไปจนถึงหมู่บ้านเบธานีและยกพระหัตถ์ทั้งสองอวยพรเขาขณะที่ทรงอวยพรอยู่นั้นพระองค์เสด็จมา จากพวกเขาไปและพระเจ้า ทรงรับพระองค์ขึ้นสู่สวรรค์พวกเขาจึงนมัสการพระองค์แล้วกลับที่กรุงเยรูซาเล็มด้วยความยินดีอย่างยิ่ง และอยู่ในพระวิหารทุกวันสรรเสริญพระเจ้า